อาการชัดเจนแอฟ ทักษอรหลังจากนั่งดูทิมพิธา และเรียกได้ว่าเป็นกระแสที่ฮือฮากันเลยทีเดียวค่ะ เนื่องจากกรณีว่าที่นายกทิมพิธาที่ได้ออกมารายการโหนกระแสกับหนุ่มกรรชัยก่อนหน้านี้ก็จะมีรายการสวีทเลือกนายกเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกหก นั่นเอง แต่โดยตอนหนึ่งช่วงหนึ่งเริ่มจากรายการที่ทิมพิธานั้นก็ได้เผยความสัมพันธ์กับแอฟ ทักษอรที่ได้เผยว่าเจ้าตัวกับแอฟนั้นเป็น ผมก็ว่าอย่างนั้น เพราะว่ายังไม่ได้เตรียมมาชอบแอฟ ทักษอรเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานานไม่ถึงกับสนิทและแต่ก็ไม่มีอะไรที่ปรึกษาหรือหรือกัน แต่ก็ซึ่งรายการโหนกระแสวันนี้ก็ได้แอฟเป็นคนติดต่อมาเป็นหนึ่งเหตุผลที่มาดูแลตอนนี้ก็ขอโฟกัสกับเรื่องการเมืองและกับน้องลูกสาวพิมพิมหลังจากที่ทิมพิธานั้นได้ออกรายการโหนกระแสแต่ทางด้านหนุ่มกรรชัยก็ชัดไปถามถึงความสัมพันธ์สนิทสนมระหว่างทิมพิธากับแอฟว่าเป็นยังไง ซึ่งทางด้านแอฟ ทักษอรนั้นก็ได้นั่งดูไลฟ์รายการพร้อมกับฝากถึงหนุ่มกรรชัยว่าพี่หนุ่มถามอะไรนะคะ พวกเราดูอยู่นะ พี่หนุ่มเบาๆนะคะ